ส่วนความคืบหน้าคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่า ตำรวจชุดชุดสืบสวนเก็บเพิ่มวัตถุพยานเพิ่มเติมนะคะ พร้อมติดตามตัวเจ็ดแรงงานต่างชาติต้องสงสัยที่หายไปมาเก็บ ดี เอ็น เอ ความคืบหน้าการคลี่คลายคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนได้วัตถุพยานเพิ่มจากแรงงานต่างชาติต้องสงสัย เป็นกีตาร์โปร่งสามตัว จากที่พักแรงงานชาวเมียนมาแห่งหนึ่ง โดยมีผู้รับเป็นเจ้าของแล้วสองตัว แต่อีกหนึ่งตัวถูกซุกซ่อนไว้ โดยไม่มีผู้รับเป็นเจ้าของ ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน แปด ได้เก็บตัวอย่างลายนิ้วมือและตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นำไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่พบศพนักท่องเที่ยวหญิงที่เสียชีวิต นอกจากนี้ชุดสืบสวนได้ติดตามตัวคนไทย เจ็ด คนที่อยู่พื้นที่เกาะพะงัน เกาะสมุยและที่จังหวัดชุมพร ซึ่งอยู่ในกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลที่ร่วมแข่งขันฟุตบอลประเพณี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนบนเกาะเต่า และได้ปรากฏตัวบริเวณที่เกิดเหตุก่อนที่สองนักท่องเที่ยวถูกฆาตกรรม ซึ่งผลการสอบสวนไม่เป็นที่เปิดเผย โดยมีการตรวจเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อทั้งหมด เพื่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้านพลตำรวจโทปัญญามาเม่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี โดยเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า ตัวในช่วงเวลาเกิดเหตุ เพื่อหาความเชื่อมโยง นอกจากนี้กลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เข้ามาขอภาพผู้ต้องสงสัยที่ได้จากกล้องวงจรปิด เพื่อนำไปช่วยตรวจสอบว่าเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการหรือไม่